ความขัดแย้งในทางความคิดเห็น ในระหว่างพรรคการเมืองทั้งหลายฝ่ายค้านก็ว่าอันนี้เป็นปกติถ้าไม่ขัดแย้งกันเลยสภาก็ไม่เป็นสภา แต่สิ่งที่ต้องการก็คือความขัดแย้งในเรื่องความคิดเห็นในเรื่องของ เนื้องานไม่ใช่เอาชนะคัดค้านกันโดยที่ ไม่มีเหตุผลกันนะอันนี้ผมต้องเข้าใจสภาก็ต้องอย่างนี้แหละทั้งฝ่ายค้านก็มาอาจารย์ลงได้แต่ สุดท้ายต้องยึดว่าประโยชน์ของ ประชาชนประโยชน์ของประเทศชาติ เป็นหลักนะฮะเป็นหลัก ความขัดแย้ง เราจะเอาเหมือนองค์กรอื่นไม่ได้ฮะความขัดแย้งสภาเป็นเรื่องปกติสภาเป็นที่กันถกเถียง <laughs> เป็นที่ถกเถียงหา ข้อ มตินี่คือธรรมชาติของสภาสภาทั่วโลก ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ทำไงให้ความขัดแย้งนั้นอยู่ในเนื้องานแล้วทำให้งานมัน มีคุณภาพและ ได้ปริมาณงานด้วยนะ ถ้ากฎหมายฉบับหนึ่งปีสองปียังไม่ออกเนี่ยผมว่าไม่ได้คุณภาพแล้วก็ไม่คุ้มค่าเรามีแต่ความ ขัดแย้งอย่างเดียวแต่ไม่มีบทสรุปการขัดแย้งต้องมีบทสรุปนะอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าอยากกันและอีกการหนึ่งก็คือ <coughs> สภาเนี่ยเราจะไปควบคุมคนอื่นสภาต้องเป็นตัวอย่างทั้งในเรื่องการบริหาร การอะไรการใช้งบประมาณการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะเป็นแม่แบบ ที่ ผู้คน จะใช้ เพราะองค์การท้องถิ่นเขาก็มีสภาเขาก็มีอะไรเราต้องเป็นแม่แบบให้ได้ผมอยากให้ สภาเนี่ยเป็นแม่แบบในการที่จะ ดูแลควบคุมฝ่ายบริหารให้ได้ครับ ขอให้เรื่องต่างๆนะ <coughs> มันจบ ลงด้วยการถกเถียงแสดงความคิดเห็นในสภา ก็ไม่ควรที่จะ นำเรื่อง เอาไปสู่ความแตกแยก ความสามัคคีแบ่งเป็น พวกแบ่งเป็นสีออกไปข้างนอก ซึ่งจะนำมาสู่การทำลายประชาธิปไตยในที่สุดคนที่ไม่ชอบประชาธิปไตยก็ฉวยโอกาสนี้ว่าสภา มีความ แตกแยก สภาไม่สามารถจะ ดำเนินทางวิถีประชาธิปไตยได้ ก็ใช้วิธีการ ตัดสินด้วยวิธีที่ ไม่เหมาะสมกับระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่า ช่วงต่อไปนี้ เราอย่าไป ทำกิจกรรมอะไร ที่มันเกิดความแตกแยก แล้วก็นำไปสู่ของการปฏิวัติรัฐประหารนะควรจะใช้สภาเนี่ยเป็นที่ ยุติปัญหาแล้วก็ข้อความขัดแย้ง ทั้งหลายนะครับถ้าทุกคนยึดเอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักผมว่า ความขัดแย้งจะจบ ในสภานี้ได้ แล้วก็สิ่งที่ประชาชนข้องใจเช่นเรื่องการคอร์รัปชัน นะเรื่อง ยาเสพติด สภา ต้องทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งออกกฎหมาย ที่มันเข้มข้นเรื่องนี้ เรื่อง คอร์รัปชันก็ต้องนำสู่การตรวจสอบให้ได้ นะเพราะประเทศเราเสียหาย เรื่องของคอร์รัปชันนี่เยอะ และรัฐบาลก็ต้อง สนใจในเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติผมว่าอย่างน้อยที่สุด เรื่องคอร์รัปชันควรจะเป็นวาระแห่งชาติที่นำไปสู่ ให้ประชาชนข้องใจหายข้องใจให้ได้ว่าบ้านเมืองเราเอาจริง ไม่ใช่ว่าปปช.ก็ไม่เพียงพอถ้ารัฐบาลไม่ให้ความร่วมมือให้ความสำคัญ อันที่สองเรื่องยาเสพติดนี่มัน รุนแรง มากแล้วก็ทำลาย เยาวชน แล้วก็ พี่น้องประชาชนถ้าเยาวชนของเรานะติดยาเสพติด ติดกัญชาติด กระท่อมแล้วเราดูอนาคตของบ้านเมืองเราจะเป็นยังไง คือ แน่นอนนะ คนที่ติดก็มีแต่ต้องไปบำบัดแต่สิ่งที่เราต้องยุติให้ได้คือ ผู้ผลิต ผู้ค้าและผู้ขายอันนี้คือคนที่ ทำลายชาติทำลายประเทศเพราะนั้นกฎหมายต้อง เข้มข้นและเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่ระดับสูง ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ไม่งั้นเราสงสาร ประชาชนผู้ปกครอง ของเด็กที่เขาต้องเสียลูกเสียอะไรไปเนี่ย นะเพราะว่า เขาดูแลไม่ได้แน่นอนผลประโยชน์ของการคอร์รัปชันเนี่ย มันเป็นแสนแสนล้านถูกไหม ผลประโยชน์ของยาเสพติดเนี่ยมันก็หลายหมื่นล้านหรือเป็นแสนล้านด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยง อยากจะทำอาชีพที่ไม่สุจริต มาเอาเงินมาให้เจ้าหน้าที่เหมือนกับเราเห็นทั้งหลาย คนที่อยากจะเสี่ยงกับการเอายาเสพติด เพราะกำไร ค่อนข้างจะสูงมากด้วยเพราะนั้นเป็นหน้าที่ ของรัฐบาลนะปากท้องอาชีพก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับแต่ ถ้ามีเงินมา เกิดการคอร์รัปชัน ถ้ามีเงินมา ลูกหลานคนในบ้านเมืองติดด้วยยาเสพติดบ้านเมืองจะเจริญได้ไงนะครับ ในเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่า พรรคการเมือง ที่อยู่ในซีกรัฐบาล เป็นส่วนใหญ่นะครับที่มาจากการเลือกตั้งก็เห็นด้วยว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันมีข้อบกพร่องหลายประการด้วยกันซึ่ง <coughs> ความเป็นประชาธิปไตยการกระจายอำนาจน้อยอะไรต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผล ของกลไกของรัฐก็ไม่เต็มที่ฝ่ายค้านเขาก็เห็นด้วยเพราะนั้นวาระแรก ที่รัฐบาลและฝ่ายค้านต้องร่วมมือกันทำคือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็น ประชาธิปไตย นะครับ ซึ่ง คงต้องใช้เวลา พอสมควรนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่เราเคยมีสมัยผมก็เคยสัมผัสก็คือ รัฐธรรมนูญ 40 ก็ใช้เวลาผมว่าการเตรียมการเรื่องนี้ก็ใช้เวลาเกือบ2 ปี แต่อันนี้ก็คงใช้เวลา ปี2 ปีเช่นเดียวกัน ส่วนว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วของปี 40 เขาบอกว่า เมื่อถึงเวลาเลือกตั้งใหม่ก็ให้ใช้รัฐธรรมนูญใหม่อันเก่านี้ก็ใช้ไปในระยะหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ข้อกำหนดใน รัฐธรรมนูญแต่ผม คิดว่า ต้องเป็นวาระแรกๆของรัฐบาล เพราะต้องใช้เวลาในการที่จะร่วมกัน แก้ไขและก็สร้างรัฐธรรมนูญที่เราจะเรียกว่า รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งต้นแบบมันก็มีของ 40 แต่อย่างน้อยก็ ปี 40 ถึงแม้มันจะไม่ใช่ดีที่สุดแต่ก็ดีกว่าหลายฉบับคงต้องเอา รัฐธรรมนูญ 40 และความดีของรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับ มาถอดบทเรียนแล้ว มาให้กรรมการ ที่ร่าง นะก็อยาก ได้กรรมการที่ร่าง ที่มาจากหลากหลาย เหมือนรัฐธรรมนูญปี 40 แต่วิธีการจะ เลือกตั้งจะ เลือกยังไงก็แล้วแต่แต่ต้องมาจาก ภาคประชาชนหลากหลายรวมทั้ง นักวิชาการนะตอนนั้นเขาก็ทำดีแต่อันใหม่ ก็แล้วแต่อันใหม่นี่มันเพิ่มเติมขึ้นมาว่า ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องมีการ ทำประชามตินะยกเว้นว่าการแก้ไขบางมาตรานะแต่ก็ การแก้ไขคงจะไม่ยากเหมือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ฉบับเดิมมันมีเงื่อนไขหลายประการเช่นว่า ต้องมีสว เห็นด้วยอย่างน้อย1 ใน 3ถ้าไม่เห็นด้วย1 ใน 3เสียงข้างมาก จะเกินกึ่งหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้และนอกจากนั้นต้องให้ฝ่ายค้าน เห็นด้วย 20% ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะนั้นเงื่อนไขมันเยอะมันไม่ใช่เสียง ข้างมากอย่างเดียว นะเสียงข้างมากอย่างเดียวแต่ ท่านวุฒิสมาชิกที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าวาระของท่านก็จะหมดเหลือเวลาอีก10 เดือน การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คงต้องใช้เวลามากกว่านั้นถ้ารัฐธรรมนูญจะเข้ามาใหม่น่าจะเป็นสวชุดใหม่แล้วนะครับ